หืม หอมดีนะคะ
ผมใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยแหละครับ
หอมกลิ่นไหม้ด้วยค่ะ
อ๋อ พอดีสงสัยไฟแรงไปหน่อยนะครับเลยก้นหม้อมันก็เลยไหม้แล้วผมก็เลยคงเผลอคนข้าวก้นหม้อขึ้นมานะครับ <laughs> นี่ คุณเพียงพอทานได้ไหมครับ
ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ
<laughs> คุณเพียงครับ
Happy Birthday ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
กี่คราวที่ความรัก ต้องลงเอยด้วยน้ำตา กี่คราวที่ลาจนไม่อยากมีใคร กี่คนที่เสาะหา ผ่านมาแล้วก็เลยไป
นี่คุณเมาหรือเปล่าคะ
ไม่มีใคร ที่เหมือนเธอ เปรียบเธอดังจุดหมาย
ถ้าจะเมา ผมก็คงเมารักแล้วมั้งครับ
ของนักเดินทางเมื่อเจอ
นี่คุณยังไม่แน่ใจในตัวผมอีกเหรอ
ไม่อยากเจอใคร ไม่มีใครอีกแล้ว
ผมรักคุณนะ
ความรักจริงใจ เท่ากับเธอที่ให้ฉัน
แล้วคุณล่ะ
หยุดตรงนี้
เพียงก็รักคุณค่ะ
ไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ หยุดตรงนี้ที่เธอ เพราะเธอที่ฉันเจอ คือคนที่รักฉันหมดใจ
คุณคือของขวัญวันเกิดที่พิเศษที่สุดของผมนะ
คุณเป็นดาราวันๆเจอแต่สาวสวยๆ คนอย่างฉันจะไปวิเศษกว่าคนอื่นได้ไงคะ
นี่ ผมจริงใจกับคุณนะ เอาอย่างนี้ ผมจะพาคุณไปที่บ้านของผม ไปเจอพ่อกับแม่ ดีไหมครับ
แล้วที่อยู่ตรงหน้านี้ ยังไม่จริงเหรอคะ
ไปแล้วคุณจะได้เห็นภาพบ้านผมไง เพราะผมเป็นแค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลย แล้วคุณ จะรังเกียจผมไหม
ฉันขอแค่คุณจริงใจกับฉันคนเดียวก็พอ
ฉันคนหนึ่ง เธอคนหนึ่ง เขาคนหนึ่ง
เต็มใจไปให้เขาจูบเต็มใจไปให้เขาจับ กลับมาทำไมล่ะครับ มันไม่จับแล้วหรือไง ได้เป็นคุณนายหรือเปล่า ในทองเส้นยาวเส้นใหญ่